สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอามาครับพี่น้องมื้อนี้ มีแนวจวดอีกแล้วพี่น้องมื้อหนึ่ง พอดีมื้อเช้าไปตลาดพี่น้อง ย่างผ่านก็เลยอยากกินครับ ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก เขาเอิ้นหมึกหยังล่ะหมึกสายหมึกหยังพี่น้องเลย นี่ครับ คักขนาดพี่น้อง เอามาตำพี่น้อง บ่ถือว่าตำดอกพี่น้องตำเครื่องตำหยังแล้วเบิดทั้งหมดแล้วก็เอาปลาหมึกลงคนครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ปลาแดกนัวๆพี่น้องแดงจึ้งๆเลยพี่น้องเลย พี่น้องเห็นว่าแดงบ่ ผักก็สิมีนี่แหละครับพี่น้องสลัดกรอบแก้วคือเก่าพี่น้องแล้วก็มีผักชีครับ เนี่ยผักชีพี่น้องบ่ได้ไปซื้อถาดใหม่จักเทื่อ แล้วก็ นี่พี่น้อง ผักขาบ้านเราครับชะอมพี่น้อง บักถั่ว แล้วก็บักเขือคือเก่า มื้อนี้ได้หน่วยน้อยมาพี่น้อง มะละขี่นกหน่วยน้อยครับ ข้าวโพดก็มีคือเก่าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ตำนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย มาๆครับแซ่บๆนำกันครับผม อย่าลืมช้อนพี่น้อง มาๆครับพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อืมนัวดีพี่น้องเลย แต่ว่าเรื่องเผ็ดบ่ต้องถามเลยพี่น้อง ใส่ลงเป็นกำเลยมื้อเช้า มาๆครับพี่น้อง รอรายใหญ่ห้างพี่น้อง กินก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อใครจะบอก มาเด้อครับมาเด้อครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ลองตัวนี้กันพี่น้อง อืม มามาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อครับผม สวยแง่เลยพี่น้อง อืม ราคาพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหีบมันพี่น้องใต้ลวด อืมขอบคุณครับ อืม ไข่พอดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง ถึงความเผ็ด อืม หน่วยดีพี่น้องนะ สองทางครับสองทาง น้ำไหลบ่ยังอยู่พี่น้อง น้ำมะขามครับ <laughs> โอ้เผ็ดตัวไหนพี่น้องเอ้ย <coughs> เผ็ดครับเผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้เผ็ดแห้ง มันออกหูวีๆเลยพี่น้อง <coughs> ออกหูวืนๆเลยไปเลย ออกน้ำตาพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ดแรง บ่ได้ใส่หลายเลยพี่น้องพริกกำเดียวหนึ่ง หน้าแดงเลยพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนี้ผมกินต่อให้ก่อนครับพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ต่อยได้ต่อยน้อยเดียวเลยเผ็ด ขอบคุณพ่อพี่น้องพ้องไปทุกคนทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูนนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามช่องบ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูนนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม